สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง UsaBikeee ช่องที่จะพาทุกคนไปเจอกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของโลกยานยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมรอบโลกถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดอาวุธยุทโธปกรณ์โลก นั่นก็คือ JF-17 Thunder หรือที่บางประเทศรู้จักในชื่อ เอฟ ซี หนึ่ง เซี่ยวลอง ซึ่งเป็นผลผลิตความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน เครื่องบินรบรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การออกแบบที่ผสมผสานความสามารถ ความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในราคาที่ประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงได้ JF-17 Thunder ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่หลายบทบาท ทั้งโจมตีภาคพื้นดินปฏิบัติการขับไล่ในอากาศและสกัดกั้นเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นที่ทำให้หลายประเทศสนใจ คือค่าใช้จ่ายในการจัดหาและบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่น แต่ยังสามารถให้สมรรถนะที่เพียงพอสำหรับภารกิจยุทธวิธีส่วนใหญ่ ในด้านสมรรถนะ JF-17 Thunder ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคลีมูฟ อาร์ ดี เก้าสิบสาม ที่มีกำลังขับราว สี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลนิวตันแบบไม่เผาไหม้เชื้อเพลิงเสริม และมากกว่า แปดสิบสี่ กิโลนิวตันเมื่อใช้ Afterburner ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราวแมค หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการสูงสุดประมาณ สองพันสามสิบเจ็ด กิโลเมตร และเพดานบินสูงสุดกว่า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ฟุต หนึ่งในจุดขายหลักของ JF-17 คือระบบอาวุธที่หลากหลาย มันสามารถติดตั้งปืนใหญ่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร หรือ สามสิบ มิลลิเมตร และรองรับจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศทั้งแบบระยะสั้นและระยะกลาง เช่น พี แอล ห้า อี พี แอล สิบสอง และ เอ็ม เก้า Sidewinder นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธโจมตีภาคพื้น เช่นระเบิดนำวิถีเลเซอร์ จรวดอากาศสู่พื้น และแม้แต่จรวดต่อต้านเรือทำให้ JF-17 เป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นสูง ด้านเทคโนโลยี JF-17 มีระบบเรดาร์แบบ Pulse Doppler รุ่น เค แอล เจ เจ็ด ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงระบบ เอช ยู ดี และจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันในห้องนักบิน เพื่อให้นักบินสามารถรับข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน การพัฒนา JF-17 เริ่มขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างเฉิงดู Aircraft Corporation ซี เอ ซี ของจีนและปากีสถาน Aeronautical Complex พี เอ ซี จุดประสงค์คือการสร้างเครื่องบินรบที่สามารถทดแทน เอฟ เจ็ด และ Mirage ไอ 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 วีในกองทัพอากาศปากีสถานโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินรบตะวันตกที่มีราคาสูงและมีข้อจำกัดด้านการส่งออก ในด้านราคานี่คือจุดที่ JF-17 ได้เปรียบอย่างมากราคาต่อเครื่องอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าหลายเท่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบ Generation C จากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษายังต่ำ ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถครอบครองฝูงบินทันสมัยได้ ตั้งแต่เริ่มประจำการในปี สองพันเจ็ด JF สิบเจ็ด Thunder ได้ผ่านการอัปเกรดหลายรุ่นเช่น Block I Block ไอ ไอ และ Block ไอ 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 ซึ่งรุ่นล่าสุด Block ไอ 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 ได้รับการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย และหมวกนักบินที่มีระบบแสดงผลแบบ เอช เอ็ม ดี เพื่อเพิ่มความสามารถในการรบในอนาคต นอกจากปากีสถานแล้ว JF สิบเจ็ด ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นเมียนมาและไนจีเรียและกำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศในแอฟริกา เอเชียและตะวันออกกลางด้วยความสามารถที่ครอบคลุมทั้งโจมตีและป้องกัน จึงไม่แปลกใจที่ JF สิบเจ็ด กลายเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดอาวุธระดับกลาง สำหรับนักวิเคราะห์ด้านการทหารหลายคนมองว่า JF สิบเจ็ด คือ สมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ เพราะแม้จะไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำหน้าเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า หรือ Rafale แต่ในเชิงความคุ้มค่ามันสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าอย่างมาก ปากีสถานยังคงพัฒนา JF สิบเจ็ด อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งและรองรับการเปลี่ยนแปลงของสนามรบสมัยใหม่ ซึ่งรวมถึงการเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายด้วยอาวุธนำวิถีแม่นยำสูง และการป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์จากศัตรู เมื่อเรามองภาพรวมแล้ว JF สิบเจ็ด Thunder ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างสองประเทศ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่าเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพไม่จำเป็นต้องมีราคาสูงเสมอไป และในโลกที่ความมั่นคงทางทหารกลายเป็นสิ่งสำคัญ ประเทศที่ต้องการเสริมศักยภาพกองทัพอากาศโดยไม่ทำลายงบประมาณ ย่อมมอง JF สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ JF สิบเจ็ด Thunder ถ้าให้คุณเลือกคุณจะเลือกมันแทนเครื่องบินรบตะวันตกที่มีราคาแพงหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง UsaBikeee ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีและยานยนต์สุดมันรอบโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ